สวัสดีครับผมคุสและนี่คือเกม GUIDUS เราจะได้รับบทเป็นผู้กล้าที่มากอบกู้อาณาจักรที่ถูกสัตว์ประหลาดยึดครอง เมื่อเริ่มจะเลือกได้ สาม ตัวครับ นักดาบ นักธนู นักเวท โดยทุกรอบการเล่นจะมี buff หรือพรเริ่มต้นในทุกครั้ง วิธีผ่านด่านคือจะต้องจัดการสัตว์ประหลาดทุกตัว หรือไม่ก็มีกุญแจในการไขไปยังชั้นต่อไป ซึ่ง monster จะแข็งแกร่งขึ้น เราสามารถแข็งแกร่งขึ้นได้โดยได้รับพรใน dungeon หรือ rune เมื่ออยู่จุดสูงสุดของ dungeon จะมีบอสประจำ dungeon และต้องกำจัดลง เมื่อกำจัดสำเร็จจะผ่านด่านและไปยัง dungeon ต่อไป เมื่อจบในแต่ละรอบจะกลับมายังฐานที่พัก ซึ่งสามารถอัปเกรดตัวละครหรือรับภูตได้ และยังมีโหมดการเล่นอื่นๆในเกมอีกด้วย และนี่คือเกม GUIDUS ครับ ผมเล่นตั้ง หนึ่งร้อยสิบ นาทีเนี่ย อย่าลืมไปดูกันนะ